โย โย สวัสดีครับ วันนี้พบกับตั้มชัวร์นะครับผม วันนี้ก็อากาศก็ มัวหมองนิดนึง แต่รถมือสองไม่หมองมัวนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปตรวจสอบรถก่อนส่งมอบกันนะครับ ก็ฟ้าผ่านิดนึงนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวพาโชว์รูม รถรอบคันนะครับ ผิวรถแน่นอนครับ 100% ใช้งานได้ ว้าว เงาแวววับเลยนะครับผม มือจับโครเมียม ตัวล้อลายแม็กเดิมนะครับ ก็ท้ายสวยงามนะครับ บั้นท้ายนี่สวยงามเลยยาริสรุ่นนี้ ชัดเจนนะครับผม ส่วนตัวด้านข้างขวาสีใช้ได้แน่นอน ก็ไปดูด้านในกันสักนิดนึง ให้ดูแค่นิดเดียวปิดละ <laughs> ครับผม ก็ไปดูข้างหน้ากันดีกว่านะครับ ฝากระโปรงหน้า เปิดกระโปรงมาเป็นไง ฟ้าผ่าเลย ก็เครื่อง โอ้เงาแวววับนะครับ แบตใหม่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ รถคันนี้คุ้มมากๆนะครับ ยาริสปี 2014 ตัว G นะครับ แล้วก็มาเช็คไฟหน้ากันสักนิดนึง ไฟหน้างามๆ พอเปิดมาปุ๊บ เป็นไงครับ อ้าว เป็นไงครับ โอ้ยแสบตา ไฟนี่แยงตาแตกเลย นะครับผม ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกชัดเจน ทุกอย่างต้องพร้อมครับ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับผม เราก็จะตรวจสอบกันอย่างนี้ให้ทุกคันนะครับ ต่อไปยางคันนี้หายห่วงเลย ปี 2020 ซูมดูชัดๆกันไปเลย 2020 <laughs> ใช้งานได้อีก อุ้ย หลายปี หายห่วงครับผม ต่อไปดูภายในดูเบาะ อุ้ย เบาะเงาหน้านั่ง หน้านุ่มนิ่ม ทุกอย่างนี่ดูลงตัวมากครับสำหรับคันนี้ ตรวจสอบขนาดคนตรวจสอบยังอยากนั่งเลย <laughs> ครับผม เบาะหลังก็เงาสวยงาม ด้านหลังนะครับ พาไปเช็คของอุปกรณ์ติดรถกันหน่อยนะครับ ไปดูกันที่ 1เลย ยางอะไหล่ กับเครื่องมือ อันที่2 ทุกอย่างครบ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สนใจสอบถามผมได้เลยนะครับ ตั้มชัวร์นะครับผม บ๊ายบาย